สวัสดีครับ
เข้ามาแล้วเข้า
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมเข้ามาใน map เมษายน ชื่อ map อะนะ กระต่ายน้อยนายยังอยู่ไหม
ฮะ
ยังอยู่ไหมกระต่ายน้อย
อยู่
โอเค
มาแล้ว
กดเรียกตอนเลย ที่วางกับแผนกันไว้
โอ้โหทำไม เจอผู้หญิงอีกแล้วอ่ะ
ข้างบนใช่ไหม บนสุด
เออ
เออ
เออ หน้าเกย์
เมื่อกี้ มา มามา เหมือนเดิมเลย มา คราวนี้ไม่มีใครเลย
แอบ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 
มันแอบไม่ได้ไม่ใช่
เจ้าเข้า
อย่า2
มา
วิรอ หนึ่งสามสองหนึ่ง เข้ามา เย้
You get out
Get out of here แมปหน้าเกย์เฮ้ย มันดูหลอนๆมันดูหลอนๆ ฮะ
เหมือนเดิมเป๊ะเลยอ่ะ
เฮ้ย แต่เสียงเพลงน่ากลัวว่ะ เสียงเพลงน่ากลัวว่ะ เอา เอาเอา เฉย เฉยเลย โอเค ทางไหนดีขวาร้ายซ้ายดีเอาไปทางซ้ายอ่ะ จับมือเด้อเด้อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยรอเลยพวกเอ้ย ทางตันทางตัน Help me เออ แตก มันเสียงเลยมันเสียง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยครับครับครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อไอสีฟ้าฟ้าเมื่อกี้คือ safe zone มึงออกไปได้ยังไงไอเกย์ โอเคมันไม่ออกหรอกมันลงเพื่อนด้วย
มันมีสองคนมันมีสองคน
ออกไป เออ
Get out
ออกไปได้ยังเนี่ย
หรือว่าพวกเราต้องรออยู่ในลิฟต์
เออจริงด้วยโอเคไม่ว่ะขอถอนคำพูด มาเลย
เราควรไปทางนี้ เราควรไปทางนี้
มันทางตันนะนั่นน่ะมันทางตัน
ไปไป เออว่ะไปทางนี้ก็ได้
แต่เพลงโคตรน่ากลัว ได้ยินบ่อยแล้วด้วย
จริง
ไอเพลงโปเกมอนใช่ไหม ใช่ไม่ผิด ได้ยินว่าเป็นเพลงโปเกมอนอะ
โอ้ อะไรเปิด
เห็นแสงสีแดงรีบหนี มันมาแล้ว
ไม่ใช่
อ๋อเห็นจุดแดงๆนึกว่าแสงเฮ้ย
ไม่ ทางตัน
อะไร เฮ้ย เจอแสงแดง เจอแสงแดงเอาหลงแล้วหลงหลงอย่าไปมัน
เฮ้ย
อย่า นำดิ
อุ้ยอะไรอ่ะ
อะไรวะ เข้าไม่ได้ ต้องหาสวิตช์หรือเปล่า จำทางไว้จำทางไว้ จำทางไว้ ต้องหาสวิตช์หรือเปล่าเขาวงกตเกย์ครับ
เฮ้ย ไม่ต้องแล้วต้องรีบละแยกกันไปหาสวิตอะ
เฉยเฉย เฮ้ยทางตันมันเยอะจังวะ ไฟฉายมีไว้เพื่ออะไรเปิดไม่ได้ด้วยซ้ำ เออ อะไรอ่ะ เออ เอา อ๋ออ๋อ
กลับมาที่เดิม
เอ้า ทำไงดี เอา มันไอเนี่ยหลงอ่ะมันหลงแล้ว
โอ้ยมันมา
ปีศาจเก Backroom 2.0เฮ้ย มันมองไม่เห็น น่าจะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีสวิตช์มีสวิตช์มันมีสวิตช์มันมีสวิตช์ เฮ้ยเมื่อกี้เห็นสวิตช์เมื่อกี้เห็นมีสวิตช์ เพื่อนเมื่อกี้มันมีสวิตช์มันมีสวิตช์เออ
เดี๋ยวตามไป ได้ยิน
เอา เฮ้ยเมื่อกี้เห็นสวิตช์สีเขียว โอ้โห
เฮ้ยจริงเหรอ
แต่ถ้ามันอยู่สีดำๆมันก็น่ากลัว มันเปิดอีกด้วย
พวกเราต้องหาสีแดงพวกเราต้องไปตรงนั้นพวกเราต้องไปฝั่งนี้
ไม่ แต่เจอสีเขียว อ่ะเจอสีเขียว
เออเดี๋ยวค่อยไปเอาสีเขียว
โอ้คนแหละ โอ้กระตุกกระตุก
โอ้โห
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 เฮ้ยไม่น่าใช่มันนะ เพราะว่าสวิตช์มันก็เรืองแสงใช่ไหมหรือว่าไม่ใช่ว่าไม่ได้สังเกต โอเคไม่ใช่แล้วอันนั้นมันแล้วไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วนั้นมันแล้ว ว่าไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเพื่อนไม่ใช่สวิตช์และตรงนั้น อ่ะเรียบร้อย เฮ้ย กระตุกจังวะ
พวกเราวนมาประมาณ10 รอบ
ใช่ วนมันเป็นพันรอบแล้วมั้ง
อุ้ยเออสีแดงอ่ะ
เอ้ยมันมา เจอ
เจออะไรอุ้ยเจอสวิตช์สีม่วงแป๊บนึงนะ รอไว้ก่อนรอไว้ก่อน
อันนึง เฮ้ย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 มันตามติดตูดไอ้มันตามติดตูดไอ้ แหลกมาก คืออะไร เราอะไรอ่ะ เราเปิด safe zone อีก safe zone เหรอ เพราะว่าสีฟ้ามันก็เข้าไม่ได้หรือว่าเปิดห้องแล้วปะ ไม่รู้ เอ้า
อุ้ยต้อง
ไปเมื่อกี้เห็นสีเขียวเมื่อกี้เห็นสีเขียวด้วย
จริงเหรอนำไปเลยนำไปเลยนำไปเลย
แต่จำไม่ได้แล้วมันเป็น ตรงไหนอะตั้งแต่เห็นประตูแดงแล้วก็ไปมั่วๆเจอไอ้นี่เลย สวิตช์เขียว เฮ้ยนั่นมันกระตุกจังวะกระตุกปะ
มานี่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 
กระตุกปะ
มาหลังสองคนก็ได้มาอีกคนนึงก็ได้
จำได้อะมาทางเนี้ย โอ๊ยโอ๊ยคะ
จะหลงกันแล้วมั้ง
เฮ้ยที่มันไฟผมไหม
หน้าของวงกลมมันแอบ น่ากลัวอยู่นั่นน่ะ
ตอนนี้เริ่มหลอนไปหมดแล้วมีแต่หน้าเกย์
เฮ้ยอะไรแดงๆ
สี
แตกอีกแล้
เหลือง เอ้ยสีเขียว
ว
มาหลัง
อันนึง
สองคนนะสองคนนะ
รู้สึกว่า อะไรม่วงๆวะสวิตช์หรือเปล่า
เราเล่นจริงๆเลย
โอ๊ย
เปิดแล้ว
ฮะ
ได้เกมท้ายแล้ว
เปิดสวิตช์สีเขียวแล้ว
เป็นสีเขียว
ไม่ได้จริง เปิดสวิตช์สีเขียวแล้วอ่ะ
เออว่ะ กระโดดแล้วมันไม่กระตุก
อยู่ไหนอ่ะ
กระโดดแล้วมันไม่กระตุก
แล้วก็อยู่ไหน
ฮะ
อยู่ไหน
ไม่รู้เนี่ยวังวนเก มาหามาตรงจุดเริ่มต้นเลย มาตรงจุดเริ่มต้นเลย เออนี่เห็นแล้วอยู่ด้านหลังด้านหลัง
มาแล้วค่ะ พอสวิตช์สีเขียวแล้ว เราทำไงต่อ
ยังไงต่อวะ
ตัวไม่
โคตรเก
มี ไม่มี
แต่ตรงนี้ได้สีม่วงอ่ะ
ตัวในนี่มีนะ
เออแล้วอะไรม่วงๆวะ
ถ้า น้ำหนึ่ง
ว้าย
เออ
เฮ้ยเอาไม่มีนี่หว่าไอ้สัตว์สองตี้
ผมแตก
เออ กดกระโดดแล้วภาพไม่กระตุกกระดุกกระตุกปะ
ไม่ได้
ไอวิวไอวิว ไอวิวภาพกระตุกไหม
ฮะ กระตุก
กดกระโดดดิมันไม่กระตุกเว้ย เห็นไหมมันไม่กระตุก กระตุกหน่อยหน่อย
เออว่ะ ตอนเดินอยู่เฉยๆยังมันกระตุกเว้ย
แล้วอะไรม่วงๆวะสวิตช์สีม่วงเหรอ เราจะ หลอนไม่หลอนหน้านะหลอนเพลงนี่แหละเฮ้ยมันมา
โอ้ยเจอสวิตช์สีแดง กดเอง
เฮ้ย สวิตช์สีแดงอ้าวแล้วเราไปไหนต่อ หายประตูแดงอ่ะประตูแดงอ่ะ
พวกเราต้องไปตรงจุดสีแดง
ไอ้หน้าเกแดงอ่ะ
พวกเราต้อง reset ก่อนเว้ย
เออเจอ ตายบ่อยจังวะ
ผีมันอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
มานี่มานี่ ไปเจอแล้วไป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 
จุดเริ่มต้น
go go
เออ โอ้โหพระสงฆ์
เราต้องมาอยู่ในนี้เราต้องมาอยู่ในนี้
ไม่หล่อเท่าหรอกแต่ หล่อกว่าเว้ยไม่ต้องยิ้ม
มาอยู่ในนี้
มันออกมาละมันไม่ออก
ไป ไปชิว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 
เชล
ไปด้วยกัน แก้ดำ
หาเพิ่งรู้
สวย มันจะมา
เออว่ะถ้าจะไม่ผิดมันสปอนตรงกำแพงใช่ปะ
วันนี้
เออเนี่ยมันสปอนตรงกำแพง อย่าบอกไอ้หน้าเกย์ มันสปอนอะ
จำทางได้อยู่จำทางได้อยู่
เพราะตอนนี้ ผมเห็นมันสปอนตรง
หรือเปล่าวะจำไม่ได้อะ
กำแพงอะ เออมันสปอนตรงกำแพงไว้เพื่อน มันเหมือนมันทอดทะลุกำแพงอะตอนที่เห็นอะ
มึงมานี่ดิ มานี่มานี่มานี่ตามมาตามมา
มันมีครั้งหนึ่งที่ จะไปไหนล่ะมองไม่เห็นอ๋อ
ตอนนี้ไปไม่ได้
ไม่ได้หลอนหน้าหลอนเพลงเนี่ย
มานี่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 
ไปไหน
เดี๋ยวนี้
คนดูจะรู้เรื่องไหมเนี่ยกระโดดไปมาเนี่ย เพื่อที่กูไม่แหลกนะครับเพื่อน เพื่อที่ผมจะไม่แหลกนะ
มานี่มานี่
โอ้ย
ไปแล้วอ่ะพี่ยะ
คนดูจะงงกับคนดูจะละลายตาก่อนไหมเนี่ย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
คนดูจะลายตาก่อนไหม
ลายตาไม่ใช่ลายงาน
คุณเอาไหม
เออใช่ลายตาเนี่ยหน้าเกย์กระโดดด้วย
เออ
โอ้ยหลอนหน้าหมดแล้วอ่ะ
ต่อ part สองปะ
เดี๋ยว ปรับปืนแล้วว่าปรับปืนอ่ะ
คนดูใจนี่ไหมเนี่ย
ตรงนี้ไหมวะไม่ใช่อ่ะ
ปรับปืนอ่ะ
ต่อ part สองไหม
เจอเขาเจอ
ไอวิว
ไม่ไม่ต่อไม่ต่อ
เฮ้ยอะไรเขียวๆ อ๋อมันสับลงแล้ว ฮะ
มานี่ดิ
ไม่
มอง
ไหนอ่ะ
ต่อ
ไม่ออกเลยเว้ย
เอาละครับขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะคะถึงแม้จะไม่เห็นหน้าผมก็ตามไปละบาย